สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะมีฝนตกบ้างบางวันก็หิมะลงบ้างนะคะการไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยสะดวกพวกเราก็เลยต้องทำการกักตุนอาหารนะคะวันนี้ก็มีอาหาร มีของมาส่งแท็กแปรมาส่งนะคะเป็น ซื้อปลาทะเลจากทะเลน้ำลึกนะคะแล้วก็จะพามาดูบ้านหลังเล็กๆบ้านหลังนี้นะคะเต็มไปด้วยอาหารที่เรากักตุนไว้นะคะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่สมัยโบราณนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาก็อยู่กันแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้ก็เอาไว้เก็บของเอาไว้กักตุนอาหารนะคะเป็นบ้าน ที่ เต็มไปด้วยอาหารนะคะ ข้างในนั้นจะมีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ นี่นะคะบ้านหลังนี้นะคะข้างในนี้จะเต็มไปด้วยอาหารค่ะที่เรากักตุนไว้นะคะ ช่วงที่ออกไปข้างนอกไม่ได้ก็ เก็บเอา อันนี้เป็นต๊อกค่ะแล้วก็ คุกซูหรือเส้นคุกซูนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมาม่าค่ะ แล้วก็ครีมนะคะ ครีม อันนี้ก็เป็นต๊อกเหมือนกันนะคะกิมจิเนงจังกูเราของเราด้าน บ้านหลังนี้มีอยู่สองหลังค่ะ อันนี้เป็น ตู้เย็นนะคะกิมจิเนงจังโกหรือว่าตู้แช่ผักค่ะหลังที่สองอยู่ตรงนี้นะคะ สาเหตุที่แม่จินฮีไม่ค่อยได้ทำอาหารไทยก็เพราะว่า มันมีอาหารเกาหลีเต็มกักตุนไว้เต็มหมดเลยค่ะคือก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ซื้ออาหารไทยมาทานนะคะถ้าทำอาหารไทยอาหารเกาหลีก็จะต้องทำอาหารเกาหลีด้วยแม่จินฮีก็เลยตัดสินใจทำอาหารเกาหลีอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะก็มีแท็กแปรมาส่งที่หน้าบ้านก็เลยออกมาดูนะคะ กล่องใหญ่มาก วันนี้6 โมงเย็นนะคะมีแท็กแปรมาส่ง เป็นปลาโคทารีนะคะ โคทารี หนึ่งกองใหญ่ๆนะคะ บรรยากาศ6 โมงเย็นนะคะมืดแล้วนะคะ มืดมาก บ้านเราอยู่ไกลกับถนนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าจะมีหิมะตกแรงแล้วก็มีฝนตก อากาศหนาวจัดนะคะ ก็เลยต้อง ทำการกักตุนอาหารไว้ ปลานี้เราสั่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อยู่ใกล้ทะเลนะคะ เป็นปลาน้ำลึกค่ะ โคทารีเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ปลานี้เขานิยมนำเอาเนื้อมา ชุบแป้งทอดเวลามีงานเทศกาลไหว้บรรพบุรุษนะคะ ไม่ทราบว่าทะเลฝั่งไทยเรามีหรือเปล่านะคะ ปลาอันนี้ ทางเกาหลีเขาเรียกปลาโคทารีค่ะ ปลาโคทารีนี่เวลาเขาจับได้นะคะ เขาก็จะเอาไส้ออก แล้วก็นำไปตากแห้งท่ามกลางลมหนาวนะคะ วันนี้เราจะมาซ่อมปลาโคทารีนะคะ โดยการตัดเอาขี้ออกแล้วก็ ตัดเป็นท่อนๆนะคะ เอาใส่ถุงจะเอาเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ ตู้เย็นเกาหลีนี่เขาจะทำช่องฟิตใหญ่นะคะ ใหญ่เท่ากับตู้เย็นธรรมดาค่ะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวนั้นเราจะต้องกักตุนอาหารนะคะ ต้องเก็บใส่ช่องฟิตถึงจะอยู่ได้นานค่ะ วันนี้เราก็จะนำมาทำอาหารด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น อ่อมโคทารีใส่หัวบูนะคะ แม่ยาจะเป็นคนทำค่ะ สำหรับโคทารีนี่ก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเรามาทำอาหารก็ มีแคลอรี่ต่ำนะคะ แล้วก็มีไขมันต่ำด้วยค่ะ แล้วก็จึงมีประโยชน์มากสำหรับการ ที่อดอาหารนะคะ เพราะว่ามีโปรตีนคุณภาพสูง มีแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในโคทารีด้วยนะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้ โคทารียังช่วยในการลดการอักเสบต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามิน B2 ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ อย่างเช่น ปากอักเสบหรือเยื่อหุ้มปอดอักเสบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเอาวิถีชีวิตวิธีการกักตุนอาหาร ในเมืองหนาวนั้นเขาทำกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าพืชผักทุกอย่างก็ปลูกไม่ได้ค่ะ ก็ต้องทำการกักตุนไว้อย่างเดียวนะคะ จนกว่าจะถึงเดือน 3 เดือน 4 ถึงจะ ทำการเพาะปลูกได้ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ